สหพันธ์กาแล็กติก ส่งคำเชิญให้คุณไปร่วมการเดินทาง เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางของคุณ สหพันธ์กาแล็กติกได้ส่งคำเชิญให้คุณเดินทางผ่านเวลา สหพันธ์กาแล็กติก หรือที่รู้จักกันในนาม Galactic Foundation of Light หรือ GF เป็นกลุ่มสตาร์ซิสเต็มที่ได้รับเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของสหพันธ์กาแล็กติก ซึ่งประกอบด้วยดาวเคราะห์และระบบดวงดาวมากกว่า 200 ล้านดวง GF ได้ขยายคำเชิญไปยังมนุษยชาติให้เข้าร่วมกับพวกเขาในสหพันธ์กาแล็กติก คำเชิญนี้ถูกทำผ่านกลุ่มคนบนโลกที่เรียกว่าทูตสวรรค์ ซึ่งได้รับการเสนอชื่อจากสหพันธ์กาแล็กติก ให้ส่งข้อความของพวกเขาไปยังมนุษยชาติในตอนนี้ เอกอัครราชทูตได้รับเลือกจากความสามารถของพวกเขาในการทำหน้าที่เป็นช่องข้อมูลสำหรับสหพันธ์กาแล็กติก คำแนะนำภายในนี้สามารถรับได้จากหลายแหล่งรวมถึง Galactic และ Ascension Master หลายช่องทางที่ได้รับคำแนะนำและคำแนะนำของพวกเขาในความฝันหรือระหว่างการทำสมาธิ ซึ่งคุณสามารถเชื่อมต่อกับตนเองที่สูงขึ้น และไกด์ผู้นำทางครูที่จะช่วยคุณในบทบาทของช่องทางของคุณ สิ่งหนึ่งที่ทุกช่องทางมีเหมือนกันคือ พวกเขาเป็นบุคคลที่มีความอ่อนไหวสูง ที่สามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์อื่นได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด เป็นสิ่งสำคัญที่ช่องจะตระหนักว่าการสื่อสารนี้เกิดขึ้นผ่านทางโทรจิต ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆในการสื่อสาร สหพันธ์กาแล็กติกเป็นหน่วยงานสำรวจอวกาศที่มีเป้าหมายของสันติภาพระหว่างกาแล็กติก และการวิวัฒนาการในสติ พวกเขาระบุว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการทางจิตสำนึกที่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูง การเดินทางข้ามเวลาเป็นความจริง มันเป็นผลตามธรรมชาติของกลศาสตร์ควอนตัมและสัมพัทธภาพ สองทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับและได้รับการยืนยันจากการทดลองของฟิสิกส์ ในอนาคต วิศวกรจะใช้หลักการเหล่านี้ในการออกแบบ ไทม์แมชชีนที่จะใช้อยู่ในกฎของฟิสิกส์ ที่รู้จักกันดีในเครื่องเหล่านี้คือรูหนอน ซึ่งสามารถสร้างทางลัดผ่านพื้นที่เวลา รูหนอนเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมต่อสองภูมิภาคที่แตกต่างกันของอวกาศและเวลา สร้างสะพานระหว่างพวกเขา การเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตไม่ใช่แค่เป็นไปได้ มันผ่านไปแล้ว นักฟิสิกส์ได้แสดงให้เห็นว่าอานุภาพเช่นอิเล็กตรอนและโฟตอนของแสงสามารถกระโดดจากอนาคตไปยังอดีต ตัวอย่างเช่น อิเล็กตรอนสามารถสลายตัวไปตามธรรมชาติเข้าไปในส่วนย่อยอะตอมของตน แต่จากนั้นแทนที่จะหายตัวไปเมื่อมันสลายตัว มันสามารถไปปรากฏตัวอีกครั้งในพื้นที่อื่นในอวกาศ ในบางจุดก่อนที่จะหายไป นักวิทยาศาสตร์ได้คิดออกว่าเราสามารถควบคุมกระบวนการนี้โดยใช้เลเซอร์ได้อย่างไร หวังว่าตอนนี้คุณจะเข้าใจแนวคิดของการเดินทางข้ามเวลา หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ นั่นหมายความว่าเราตัดสินใจว่าคุณพร้อมสำหรับการขับขี่ของชีวิต ที่จะพาคุณผ่านอวกาศและเวลาไปยังโลกและอารยธรรมที่เกินกว่าความฝัน อย่างไรก็ตาม GF ได้ติดตามโลกนี้มาเป็นพันปี แต่ตอนนี้มนุษย์กำลังเปิดตัวรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ นอกเหนือจากความเชื่อในปัจจุบัน คุณกำลังจะออกเดินทางที่จะพาคุณไปสู่ขอบของความเป็นจริงและกลับไป และจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้อย่างไร คุณจะตระหนักถึงมนุษย์ต่างดาวและสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือกว่ามากขึ้นได้อย่างไร คุณเดินทางข้ามเวลาได้อย่างไร ใช้ความตั้งใจของคุณ ก่อนนอนจงตั้งความตั้งใจของคุณ และถามเทวดาประจำตัวของคุณ และชี้นำทางให้คุณสามารถจดจำความฝันของคุณได้เมื่อคุณตื่นขึ้นมา ให้คุณเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณีเป็นประจำ ให้เดินเท้าเปล่าบนพื้นดินพื้นทราย หิมะ หรือว่ายน้ำในทะเลหรือทะเลสาบทุกวัน เพื่อล้างพิษในร่างกายของคุณ คุณต้องชำระล้างร่างกายของคุณอย่างเต็มที่ ร่างกายของคุณมียาฆ่าแมลง มีเชื้อรา มีโลหะหนัก ปรสิตจนไปถึงสารเคมี สารพิษเหล่านี้จะเป็นตัวปิดกั้นกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ และไปปรับปรุง DNA ของคุณ ให้คุณดื่มน้ำแร่จากฤดูใบไม้ผลิและทานผลไม้สดเยอะๆ เติมน้ำบำรุงและล้างพิษในร่างกายด้วยการกินอาหารที่เหมาะสม ฟังเพลง ร้องเพลง เต้นรำ เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงด้วยการมีความสุขและทำในสิ่งที่คุณรัก